ก็จะเอาพี่เอต้าของแวนโก๊ะไง เราเจอเลอเชลาเวียแล้ว
พระเจ้านี่คุณทำบ้าอะไร
ฮะ คุณไม่ใช่ปีเตอร์เคนเนี่ย
ไม่เขาเป็นพ่อผม
เขาเป็นหัวขโมยนะอย่างที่เห็นนั่นแหละเขาขโมยภาพพี่เอต้า แล้วเมื่อ2 คืนก่อนก็ปล้นที่ตลาดค้าเพชรสวาบัต
2 คืนก่อน
ผมรู้ว่าคุณได้ยินแล้วอาจจะช็อกแต่ว่าผมบอกเลยนะ ภาพข้างในคือของจริง
ผมไม่รู้อะไรพวกนั้นแต่รู้ว่าพ่อผมไม่ได้ขโมยอะไรเมื่อ2 คืนก่อน พ่อเกิดเส้นเลือดอุดตันเมื่อ2 ปีก่อน พูดไม่ได้ ยืนไม่ได้ มา18 เดือนแล้ว
คุณพูดถูกแล้วชาวมิกซ์อยากจะให้เราถูกซุ่มโจมตี ผมจะบอกอะไรให้นะอย่าให้ชาวมิกซ์ช่วยงานอะไรโดยเด็ดขาด
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะฉันนั่งรถใต้ดินพร้อมนาฬิกาโชพาดมีเพชรตั้ง200 กะรัตนะนี่คุณไม่อยากจะรู้เลยเหรอ ว่ามันราคาเท่าไหร่อ่ะ
นาฬิการาคา25 ล้านดอลลาร์ ส่วนภาพพี่เอต้าราคาน่าจะ2 เท่าของนาฬิกา
อ๋อ
ถ้ามีการประมูลแล้วก็ อย่าไปยุ่งดีกว่านะผมไม่อยากจับคนป่วยเป็นอัมพาตเข้าคุกลูกชายของปีเตอร์เคนนะไม่อยากจะให้ใครๆรู้ว่าพ่อเขามีงานอดิเรกยังไง น่าจะดีกับทุกฝ่ายนะ
อยากได้ยินคุณพูดในศาลจังเลยแต่เท้าจริงครับพวกเราสนับสนุนการขโมยของพวกนี้
เดี๋ยวนะ ศาลใช่แล้วดีมากเลยวสันต์
อะไร
ก็ตอนนั้นไงตอนทีมหัวหน้าขโมยชุดแรกถูกจับตัวทั้ง3 คนต่อรองคำสารภาพแต่ว่าคาร์เตอร์เอฟริลหัวหน้าทีมเนี้ยขอวัดดวงคำตัดสิน รายละเอียดของคดีเปิดเผยในศาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเจาะระบบเข้าไปได้ยังไงแต่ก็มีการบันทึกลงในสำเนาคดีซึ่งจะต้องระบุพยานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าใครที่มาใช้ประโยชน์เนี่ยนะ อะไรมองผมอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ฉันคิดว่าเหตุผลที่คุณยึดติดทฤษฎีเลียนแบบเพราะคุณคิดไม่ออกนี่เอง
ผมกำลังพูดถึงความเป็นไปได้ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนี่
เฮ้ย
แล้ว ของปลอมไม่มีราคาพวกนี้ได้มายังไง ถ้าฉันไม่ถามจุกจิกเรื่องนี้จะดีมากอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เหตุเกิดเมื่อวันที่นายตามหาเลอชวเรียและ นี่เป็นสิ่งที่เขาขโมยไป
โลกจะยินดีมากถ้าเอาของพวกนี้ไปคืน
อืม อ๋อแล้วอันนั้นไม่เอาไว้นี่เหรอ
อ๋อไม่ครับ <laughs> อันเนี้ยผมซื้อไปไว้ที่บ้านนะฮะ
อ๋อ
ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ
ทำไมแขวนตรงนี้ไม่สวยเหรอ
คุณเพิ่งขโมยภาพวาดมูลค่า50 ล้านดอลลาร์
ผมไม่ได้ขโมยแค่จะเอาไปคืนช้าหน่อยอะ ถ้าหากว่าผมจะอ่านสำเนาคดีตอนเย็นเนี่ยผมก็อยากจะมีภาพนี้เป็นเพื่อน มันเข้ากับห้องนี้ดีว่าไหม
คือคุณต้องเอาภาพไปคืนพิพิธภัณฑ์แอสเตอร์พรุ่งนี้ตอนเช้า ทำไมโทรศัพท์มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เฮ้ยว่าไง
จูอัน ดีใจที่ได้เจอพี่นะ ผมคิดถึงพี่นะ
พี่ก็คิดถึงแม่ไม่ได้บอกเลยว่าพี่ทำงานอยู่อะ
บอกสิแต่พี่ส่งข้อความบอกว่ามาได้
พี่ส่งเหรอ
ใช่ บอกจะมากินข้าวเย็นด้วย พาลูกค้ามาด้วย
ลูกค้าพี่เหรอไม่
ไม่นะพี่มาเถอะนะ
เออคือก็ได้ก็ได้ไปก็ไป
แล้วค่อยคุยพรุ่งนี้ โอเคนะ
โอเครักน้องนะบาย ฉันอุตส่าห์ล็อกหน้าจอคุณจะได้ไม่แอบส่งข้อความไง
ผมถูกจ้างให้สืบระบบ Leviathan คิดว่าผมไม่รู้รหัสโทรศัพท์คุณเหรอ
ใช่แต่ว่าคุณไม่ต้องไปเจอครอบครัวฉันก็ได้นี่
ไม่เหรอไม่รู้สินะผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่าถ้าคุณไม่อยู่2 ชั่วโมงผมอาจจะกลับไปติดยา
คุณใช้คำนั้นเพราะรู้ว่าฉันคงทิ้งคุณให้อยู่คนเดียวไม่ได้ถ้าคุณบอกว่าจะกลับไปติดอีกอะ คุณอยากเจอครอบครัวฉันจะได้ศึกษาใช่ไหมล่ะ
เหลวไหลนะ มีสติหน่อยสิวสันต์ถ้าคุณสบายใจที่จะออกไปกินข้าวตอนที่ผมกำลังฝันถึงการไล่ล่ามังกรก็ตามนี้แล้วกันผมต้องอ่านสำเนาคดี
อ๋อ
อรุณสวัสดิ์ครับ กาแฟโยเกิร์ตผลไม้รวมครับคุณนาย
ขอบคุณ
คุณมีเวลากิน7 นาทีแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวใน23 นาทีจากนั้นเราจะไปแผนกเก็บวัตถุพยานกัน
ทำไมต้องไปแผนกเก็บวัตถุพยานด้วยอ่ะ
เพราะมันเป็นที่เก็บพยานหลักฐานหมวดซีจากคำตัดสินของคาร์เตอร์เอฟริลผมอยากจะดูหน่อยพวกลูกขุนเข้าไปดูตั้ง3 ครั้งตอนที่ปรึกษากันเนอะ
โอ้ยนั่นไม่ใช่งานของคณะลูกขุนนี่
มีเศษกระดาษจากถังขยะที่เจ้าของบ้านเช่าส่งมอบให้ตำรวจเป็นข้อความธรรมดามากจดสั่งกาแฟที่มีชื่อของเหล่าบรรดาหัวขโมยพร้อมกับกาแฟที่อยากจะกินชัดๆเลยนะ พวกเขานั่งกินกาแฟสตาร์บัคตอนวางแผนปล้นครั้งนั้น
แล้วโจรก็กินกาแฟเป็นนะ
นั่นไม่ใช่ประเด็นการฟ้องร้องใช้กระดาษนี้พิสูจน์ว่า4 คนนี้ทำงานด้วยกันหลังจากคดีนี้เสร็จแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลพวกนี้อีก แล้วทำไมพวกลูกขุนต้องดูรายการกาแฟตั้ง3 ครั้งล่ะ
แฟร์มี3คนสั่งนมถั่วเหลืองแปลกที่พวกเขารักสุขภาพอะ ส่วนนี้ก็เหมือนกับแผ่นทดสอบเครื่องปริ้นว่าใช้ได้หรือเปล่าอะนะ
มันดูไม่เข้าท่าเลยใช่ไหม นี่ละที่เขาอยากจะให้เป็นละนี่คือภาษาโปรแกรมเรียกว่า Malbos ถูกออกแบบมาให้เข้าถึงยากคนที่คิดค้นภาษานี้ขึ้นมาตั้งชื่อตามนรกขั้นที่8ของดังเต้ในอินโฟโนมีแค่ไม่กี่คนที่รู้จักภาษา Malbos ที่รู้ว่ามันเป็นมากกว่าขยะคนที่เขียนภาษาคอมพิวเตอร์บางคนยังใช้อยู่ ผมรู้มาจากที่ปรึกษาคนหนึ่งเธออยู่ที่ลอนดอน เธอช่วยแปลออกมาได้นะ แต่ที่สำคัญก็คือนี่เป็นเอกสารไม่มีใครรู้ตลอดการตัดสินคดี
คุณคิดว่าหนึ่งในลูกขุนรู้ภาษานี้เหรอ
แล้วทำไมจะต้องมาดูรายการกาแฟพวกนี้บ่อยๆด้วยนะ นี่ไงเจอแล้วจัสตินกัตทรีตกงานตอนช่วงตัดสินคดีระบุในประวัติว่าทำงานเป็นวิศวกรระบบ ลองดูซิว่าเขาคุ้นกับภาษามาโบสไหม
แล้วเราจะทำยังไงอะถ้าเกิดอิตากัตทรีบอกว่าไม่รู้เรื่องสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ย
ก็ต้องมองหาว่ามีเพชรอยู่รอบๆตัวเขาหรือเปล่า พวกเขาเจาะเครื่องสุ่มตัวเลขได้นะ
นี่ไม่ได้อ่านว่าเขาเจาะเครื่องสุ่มตัวเลขได้สักหน่อยนี่
นี่มันคืออัลกอริทึมวัตสัน อันนี้เป็นคำแปลของรหัสมาโบสส่งมาจากคนรู้จักของผมในลอนดอนเน่ะ นี่เราเป็นวิธีที่โจรชุดแรกเจาะเข้าไปใน Leviathan ระบบของห้องนิรภัยเนี่ยนะถูกออกแบบให้สุ่มสร้างตัวเลข10หลักทุกๆ2นาที ก็เลยเดารหัสไม่ได้ ความอัจฉริยะของทีมแรกนั้นใช้อัลกอริทึมเขาแฮกระบบแล้วก็ใส่สมการเข้าไปก็จะได้หมายเลขพายจำนวนมากมายทุกๆ2นาทีพายไม่มีสิ้นสุดและจะได้ตัวเลข10หลักซึ่งเป็นตัวเลขแบบสุ่มด้วย
ถ้าคุณรู้จักอัลกอริทึมคุณก็เดารหัสได้
ใช่หลังจากที่เรียบร้อยแล้วระบบก็ยังดูเหมือนว่าจะทำงานเป็นปกติจัสตินกัทรีแปลภาษามาโบสได้เรารู้แล้วว่าเขามีกุญแจไขเข้า Leviathan ได้อันไหนก็ได้
ลูกขุนวางแผนปล้นมูลค่า40 ล้านดอลลาร์ว่างั้นเถอะ
ผมว่าจะต้องมีใครช่วยเขาด้วยแน่แต่นี่ละคือสิ่งที่เขาทำเมื่อเรากำจัดความไม่น่าเป็นไปได้ออกไปนะวสันต์ไม่ว่าจะเหลืออะไรอยู่
ใช่เมื่อกี้คุณพูดถูกเลยนะ
คุณเจ้าหน้าที่ครับเราต้องการเข้าไปในตึก
เสียใจด้วยเพื่อนเขาไม่ได้กำลังสืบสวนคดีกันอยู่ตอนนี้
ผมเป็นที่ปรึกษาของ NYPD ต้องการพูดกับผู้เช่าที่ชื่อว่าจัสตินกัทรีนะครับ
กัทรีเหรอ
ใช่จะเอาตัวสะกดด้วยมะ G U
ไม่เรามาที่นี่ก็เพราะเขาเหมือนกันนะคุณลองไปคุยกับนักสืบคนอื่นๆดูคุณกัทรีกระโดดออกมาจากหน้าต่างอพาร์ตเมนต์เมื่อสักพัก
นักสืบท้องถิ่นบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตายแต่นายคิดว่าเขาขโมยเพชรมูลค่า40 ล้านดอลลาร์เลยถูกฆ่าปิดปากเรื่องมันเป็นยังไง
เห็นได้ชัดเลยว่ามีการทะเลาะกันรุนแรง คราบเลือด ผมและคุณวัตสันเจอมัน ตรวจสอบอย่างละเอียดรูปแบบการกระเซ็นของเลือดบอกว่ามีการใช้กำลังต่อสู้กัน
เขาบอกว่ารอยเลือดมาจากคนที่โดนชกจมูก
โอเค งั้นลองหน่อยก็ได้ฉันไม่เห็นว่าเกี่ยวข้องกับการปล้นเลยนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตอนที่คุณมาถึงน่ะนะคำตอบอยู่ในโหลแก้วสองใบนี้ไง ทั้งสองใบนี้มีหินสีใส่เข้าไป3ชั้นแต่ละชั้นก็จะเป็นคนละสีส่วนใบนี้มี2ชั้น แต่ว่าคราบในโหลเนี่ยมันบอกได้ว่าเมื่อก่อนนี้เคยมีหินอยู่เต็มโหลจนเมื่อไม่นานมานี้เพชรที่ขโมยมาจากตลาดสวาบาท เป็นเพชร ที่ไม่ได้ถูกเจียระไน ซึ่งดูเหมือนกับหินพวกนี้ และถ้าหากว่าคุณขโมยออกมา โหลใบนี้ก็น่าจะเป็นที่ซ่อนได้อย่างดีผมขอเดาว่าคนที่ร่วมมือกับกัทรีคงจะคิดเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าจะรีบร้อนไม่น้อย ก็เลยทิ้งเอาไว้เม็ดหนึ่ง คุณกำลังบอกว่า
เพชรที่ยังไม่เจียไปเรียกนักสืบมาเสริมกำลังที่นี่หน่อยผมอยากให้ระดมกำลังค้นหา
ดูเหมือนเราจะมีคดีฆาตกรรมเข้าแล้ว เกือบ6 โมงเลยนะแต่ต้องรีบไปเตรียมตัวนะ
อ๋อใช่สิกินข้าวกับครอบครัวคุณก็อย่างที่บอกนั่นแหละนี่คือการสืบสวนคดีฆาตกรรมคุณก็เข้าใจนะถ้าผมไปด้วยไม่ได้
แน่นอน
ผมไม่มีวันที่จะพิสูจน์ว่าคุณเป็นฆาตกรหรอก <laughs> เอาโจแอนมาแล้วเหรอดีแล้วผมเพิ่งจะบอกกับครอบครัวเรื่องงานของผมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สาวน้อยที่น่ารักคนนี้ชื่อว่าเกเบรียลเธอเป็นแฟนน้องชายอีกไม่ช้าก็จะเป็นคู่หมั้นกัน
ยินดีที่ได้เจอกันสักทีนะ
ยินดีที่ได้เจอโอเรนพูดถึงคุณตลอดเลย
เกิดอะไรขึ้นกับการสืบสวนคดีของคุณ
ก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะเราแค่รอผลเลือด DNA จากเลือดที่พบผมก็เลยมีเวลามาพบกับครอบครัวของคุณก็เลยตรงดิ่งมาเลย
โจแอน จริงหรือเปล่าที่ช่วยพิสูจน์ว่า CIO ของแคนนอนอีเบโซมีเลขาที่ลงมือฆ่าคนไปถึง5 คน
ก็ไม่เชิงหรอกพี่ก็ช่วยเล็กๆน้อยๆน่ะ
เธอช่วยในการคลี่คลายคดีนั้นน่ะเธอยอมมีปัญหาเพื่อชีวิตของผม ถือว่าเป็นนักสืบที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ฉันไม่ใช่นักสืบฉันก็แค่ทำไปตามน้ำก็แค่นั้นน่ะ
ไม่ต้องถ่อมตัวแล้วนะไม่ใช่แค่คดีนั้นที่เธอช่วยผมนะ คงจะนึกไม่ออกใช่ไหมว่าเธอทำยังไงนักติดตามคนติดยาตอนที่ผมได้ยินครั้งแรกนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรและจริงๆแล้วผมก็เป็นคนติดยาซะด้วย <laughs> เธอฝึกฝนค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ลูกสาวของคุณเน่ะเธอช่วยฉุดผู้คนให้กลับมายืนได้อีกครั้ง งานของเธอก็คือช่วยให้ผู้คนหายจากอาการป่วย แต่ว่างานของผมคือจับคนร้ายให้ได้และช่วยชีวิตคนอื่นด้วย
น่าสนใจนะ ไม่เคยคิดแบบนั้นมาก่อนเลย
อ๋อแน่ละ คุณคงจะเลี้ยงลูกสาวให้เป็นคนสงบเสงี่ยมนะครับเธอไม่ปริปากออกมาแน่ๆเลยเราจะสั่งอาหารเลยมะผมได้ยินว่าเนื้อกระต่ายที่นี่สุดยอดมากเลยนะ
ฉันรู้ว่าคุณอาจจะไม่สนใจแต่ฉันต้องบอกว่าขอบคุณนะ ฉันไม่เคยทำให้ครอบครัวเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำเลย
ใช่ผมว่าผมยังพูดน้อยไปนะ
นั่นแหละยิ่งไม่น่าสนใจใหญ่
ผมรู้จักผู้ชมของผมดีผมแค่บอกสิ่งที่เขาอยากจะได้ยินน่ะ พวกเขาก็น่ารักดีนะครอบครัวคุณน่ะแต่เนื้อแท้ของพวกเขาเป็นคนหัวโบราณ คุณก็พยายามจะหัวโบราณด้วยแต่ผมรู้นะว่าสันคุณชอบเรื่องพิลึกมันผิดปกติจากชีวิตประจำวันเหมือนกับผมนั่นแหละ ว่าสันครอบครัวคุณไม่มีวันเข้าใจตรงนี้หรอกผมก็เลยบอกไปบางคำ ที่คิดว่าพวกเขาน่าจะเข้าใจบ้างนะ
อะไรเหรอ
ผมแค่สงสัยว่าใครกันนะที่จัสตินกัตทรีร่วมมือปล้นตลาดค้าเพชรน่ะผมตรวจดูโทรศัพท์อย่างละเอียดแล้ว
นั่นโทรศัพท์คนตายนะไม่ใช่หลักฐานเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมจะเอาไปคืนตอนเสร็จแล้วนะ เขาเก็บเบอร์โทรศัพท์ของ3คนไว้ในบันทึกด้วยและแต่ละเบอร์ก็เขียนตามลำดับชื่อเจเรมี่อเมลี่อเล็กซ์ ทั้ง3คนมีชื่อเป็นคณะลูกขุนเดียวกับเขาด้วยนะ
พวกเขาติดต่อกัน
คุณเคยเป็นลูกขุนไหม และคุณอยากจะติดต่อกับคนพวกนี้หลังจากที่เสร็จคดีแล้วอย่างนั้นเหรอ
นี่มันตี 3เข้าไปแล้วนะได้ยินไหม
ใกล้จะจบแล้วล่ะอย่าเพิ่งปิดนะผมกำลังสนุกเลย
งั้นช่วยสนุกตอนพรุ่งนี้เช้าได้ไหม
ก็คดีนี้ไงเล่าวัตสัน มันเป็นอาชีพที่ทำให้ศรัทธาของเรากลับมาได้เสมอเป็นชีวิตที่เรื่องประหลาดใจมีไม่จบสิ้นงานนักสืบ
ฉันต้องตรวจการใช้ยาไหม?